มารอบแน่ไม่พลาดแน่ถ้าชนะอีกก็โคตรบุญละ อึส อึสอึส อึชุบ อึชุบอึชุบ อึชุบ โอ้ เอ้ยชุบอะชุบ อะชุบ อะชุบ นี่หมัดควงสว่านแล้วก็ควงสว่านอีกรอบนึงโอเคแล้วก็หลบ กัน เอ้า มึง perfect หมัดควงสว่านแล้วก็ควงสว่านแล้วก็ควงส เอ้ยเอ้ย เออ เออ บอก perfect dodge แต่ตอนไม่ได้อ่านนี่แม่ง dodge กันรัวๆเลยนะ หมัดควงสว่านแล้วก็ควงส ควงสแล้วก็ควงสว่าน อ่ะมันไม่เหล็กดูดเย่แล้ว ไอ้เจเปิ้ล นี่แน่ นี่แน่นี่ไอ้ อะชื่อ เอ้ยเอ้ยเอาบอกได้เฉย หมัดควงสว่านแล้วก็ควงสว่านแล้วก็ควงสว่านอีกรอบหนึ่ง เออ โอ้โอ้มาสกา โอ้ เอ้ยโดนเคาน์เตอร์ เอ้ย ไม่แล้วก็ควงส ขอควงสขอแล้วก็สติ เอาชึบ ชึบ เอาสวนเคาน์เตอร์เออเจส แล้วก็ไปตายซะนะคิน หัวใจนายได้หยุดเต้นไปแล้ว สาธุ แค่เข้าโรงพยาบาลแค่เข้าโรงพยาบาลแล้วคุยกับนางพยาบาลได้ก็รู้เรื่องแล้ว โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้พระเจ้าจอร์จอู้ perfect dodge หมัดควงสว่านแล้วก็ควงสว่าน เออ เออ โอ้ นี่เออ เอ้ยชุบเอ้ามันไม่เหล็กดูดยังเกลียดเลย เออ โอ้ เออชุบ เออ ฮึส โอ้โอ้ โอ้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 พอโอ้โอ้โอ้ทันไม่ทัน อย่า อุ้ยอุ้ยบอกอุ้ยอุ้ยคิดถูกที่เดาบล็อก อ่ะ หมัดควงสว่านแล้วก็ควงสว่านเออ โอ้ นานี่ โอ้ดีนะสตีไม่ได้บท โอ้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  โอ้ หมัดควงสว่านแล้วก็ควงสว่าน <laughs> เรียนไม่เคยเรียนเลยมันแค่นิดเดียวอ่ะ <laughs> ขอสักกิดหน่อยครับ ขอสักกิดหน่อย ขอสักกิดหน่อยครับอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่เนี่ย สะกิดหน่อยครับ <laughs> เขาเตอ คน บอกเลยด้วยการที่ใช้โมโลเจเทคู่นี้มึงจะมีประโยชน์กับเกม Roblox ก็วันนี้นี่แหละ โอ้โอ้พระเจ้าจอร์จ
เราจะชนะ
โอ้นานี่ยอดกันเลย โอ้ตัวเคาน์เตอร์ หมัดควงสว่าน หมัดควงสว่านแล้วก็ควงสว่านเข้าไป เออ เออ เออแล้วก็ควงโอ้ชุโอ้ หมัดควงแล้วเอาไม่โดน ไม่ไงไม่ ไม่ไง เออเออ เดียวเลยกี่
เค what fuck ไม่ใช่คำหยาบวะ what the fuck หยาบวะ
ใช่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 คำว่าฟักอะหยาบเอ้ยทำไมคุณกายไม่จ่ายไม่โดนวะ
เฮ้ย what the fuck นะ
ใช่ใช่ใช่คำว่าฟักเป็นแปลว่าคำหยาบ เอาชุบ
What the fuck แปลว่าเหี้ย
ใช่ใช่ใช่มันเหมือนเป็นคำอุสบถอะสบถแบบหยาบๆอะ เกิดอะไรขึ้นนะ อือเออ
แน่พูด แค่ตกใจเฉยไม่ต้อง
นี่แน่เออควงสว่านแล้วก็ควงสว่าน
ตัว
กี่ศูนย์วะ ขอดูซะ
1313 13 3113
โอ้ได้แต่ตาหลับแล้ว มาห้าตาเพิ่งจะชนะเขาตาแรก